เนรมิตจิรายุฟาร์มแม่ฮ่องสอน ฟาร์มหมูหลุมออร์แกนิกแห่งแรกและแห่งเดียวของแม่ฮ่องสอน และยังเป็น Young Smart Farmer ของแม่ฮ่องสอน ได้บริจาคเงินสนับสนุน เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน นักศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพแม่เสรียง อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจำนวนเงิน
นางสาวพัทยาถาวรรักมงคล
หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งทางวิทยาลัยการอาชีพแม่เสรียง ได้จัดสรรทุนนี้ให้กับนักเรียนนักศึกษา ที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เป็นคนดีของสังคม มีความกตัญญู และขาดแคลนทุนในการศึกษาจำนวน สิบ คน ซึ่งทางเนรมิตจิรายุฟาร์ม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุนนี้จะเป็นตัวช่วยให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับก้าวเดินตามความฝัน เพื่อไปสู่ความสำเร็จต่อไป
นางสาวพัทยา ถาวรรักมงคล ต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการมอบใบอนุโมทนาบัตรให้กับเนรมิตจิรายุฟาร์มขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณ จาก เนรมิตเนรมิตจากจิรายุฟาร์มเนรมิตเนรมิต นะขอบคุณพี่เขาอย่างสูงนะที่มา สนับสนุนทุนการศึกษานะฮะ พอก็สนับสนุนไปเหมือนกันนะคราวที่แล้ว ทีนี้ นะเราจะเห็นว่า ทางหน่วยงานภายนอกอย่างพี่เขาเนี่ยเขาทำในเรื่องของฟาร์ม ต่างๆฟาร์มหมูฟาร์ม เขาประสบความสำเร็จนะครับเขามาย้อนกลับมาเนี่ยมาช่วยเหลือพวกเรานะ ขอให้พวกเราที่ อยู่ในที่นี้ตบมือให้กับ